สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีการทอผ้าทำตีนจกกันมากที่สุดนะคะ ซิ่นงามๆของสุโขทัยมีหลายประเภทของที่นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานมือ งานทอธรรมดา หรืองานทอยกดอก งานทำขนเม่นนะคะ มีหลากหลายราคา ความสวยงามก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นผ้ามุกสุโขทัยนะคะ ซิ่นผ้ามุกสุโขทัยเป็นที่รู้จักกันมานานนะคะ เป็นผ้ามุกยกดอกลายไข่มุกกลมๆนะคะ แล้วก็จะมีวงรีวงขาไขว้ขาเปียนะคะ แต่วันนี้เรามานำเสนอซิ่นผ้ามุกไหมนะคะ ที่เราใช้ไหมแท้ทอนะคะ ก็มานำเสนอกันเลยผืนแรก วันนี้เรามีสามผืน ปกติจังหวัดสุโขทัยไม่ค่อยได้ทำ ทอผ้าไหมกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็เพิ่มมูลค่าของเราโดยการ ทอผ้ามุกดีอยู่แล้วนะคะ แต่เราใช้เส้นไหม ทอในตัวซิ่นเข้าไป ทีนี้ความโดดเด่นของเขาจะมีความงดงาม เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยปกติลายมุกของเราก็เป็นลายที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เรามานี่นะคะ ทอไหม จากที่เราทำคลิปผ่านๆมา เป็นที่รู้จักกันเยอะนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรพร่ำพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะว่าการเราการที่เราทอไหมเข้าไปในตัวซิ่นแล้วเป็นการยกดอกอีกนะคะ ความสวยของการยกลายยกดอกก็โดดเด่นอยู่แล้ว แต่เราเพิ่มความเงางามของเส้นไหม เข้าไปนะคะตรงเชิงนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีทองนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีทอง ตรงเชิงนะเชิงด้านล่างเป็นตีนจกทอยกดอก โดยใช้เส้นไหมแท้ทอนะคะ เป็นสีทอง เห็นไหมคะ เป็นสีทองนะคะ เราจะเน้นว่าถ้าตัวซิ่นเป็นสีอะไร เราจะใช้เส้นไหมของ เอ้ย ถ้าตีนจกเป็นสีอะไร เราจะใช้เส้นไหมของเชิงตรงนั้นมาทอตัวซิ่นนะคะ เพราะฉะนั้น ความเงางามของตัวซิ่นก็จะเฉดเฉดสีมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เฉดสีมันก็ จะประมาณโทนโทนเดียวกับ สีทองของเชิงนะคะ ตัวนี้จะมีความโดดเด่นในในในความเงาของอตัวซิ่นนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามของตัวซิ่นนะคะ ผ้ามุกสุโขทัยใช้เส้นไหมทอนะคะ ความเงางามของเส้นไหมมีความงดงามตรงที่ว่าเขาจะมีความเหลื่อม มีความ เลื่อมไม่ใช่เหลื่อม มีความเลื่อมของตัวซิ่นนะคะ มีความเงาให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็น งานไหมแท้จะมีความนุ่มนะคะ ไม่ใช่ไหมประดิษฐ์นะคะ เพราะว่าที่ที่บ้านไอที่นี่ก็นิยมไหมประดิษฐ์เหมือนกัน เพราะว่ามีความแข็งแรง แต่การใช้เส้นไหมแท้ ทอก็มีความสวยงามนุ่มนวล แล้วก็สัมผัสได้ถึงความละเอียดอ่อนนุ่มมือนะคะ อันนี้ผืนสีทองนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เรามีบริการบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ การด้นเอวซิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่เหมือนกันนะคะ การด้นเอวซิ่นนี่เห็นไหม เป็นลายไข่มดนะคะ ซิ่นที่มีราคาสูง เราจะให้ความสำคัญกับเอวซิ่นหรือหัวซิ่นนะคะ เป็นลายไข่มดค่ะ อันนี้คือผืนสีทองนะคะ วันนี้เรานำเสนอ สามสีนะคะ มีสีชมพูนะคะ สีชมพูของเรามันก็จะออกแนวอมกะปิ เพราะว่าเราเอามาทอตรงเชิงนะคะ เออเอามาทอตรงตัวซิ่น เพราะว่าตรงเชิงเป็นสีชมพู แล้วเราเอาไหมสีชมพูมาทอตัวซิ่น ก็จะได้แนวออกกะปิกะปินะคะ ชมพูอมกะปินะคะ สีพาสเทลนะคะ ทุกทุกผืนจะมีความเงาของของเส้นไหมนะคะ ก็เป็นซิ่นไหมของจังหวัดสุโขทัยที่เราได้พัฒนาการใช้เส้นไหมผสมกับฝ้ายนะคะ ยืนเส้นฝ้าย ทอเส้นไหมนะคะ ความเงางามของเส้นไหมก็จะสร้างความโดดเด่นให้กับตัวซิ่นที่เราใส่นะคะ ไม่ว่าเราจะเยื้องก้าว ไปทางไหนนะคะ ความเงาความเลื่อมของ ตัวซิ่นก็จะมีให้นะคะ มีความโดดเด่นเพราะว่าของเราก็จะโดดเด่นเรื่องการทอยกดอกลายมุก ซึ่งเป็นลายอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นลายเป็นลายเอกลักษณ์ของสุโขทัยเลยนะคะ ลายผ้ามุกยกดอกนะคะ การทอก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ปกติเรายืนเราใช้เส้นด้ายยืนแล้วก็ทอนะคะ อันนี้เราต้องมีเส้นด้ายพิเศษคือการเส้นด้ายยกนะคะ ก็ทำการยกดอกนะคะ แล้วก็ทอเส้นไหม สีชมพูนะคะ ทอเส้นไหมสีชมพู ก็จะได้ความเงางามของตัวซิ่นไปด้วย ถ้าเชิงเป็นสีอะไรตัวซิ่นเราก็เอาตัวเอาไหม เอาไหมสีชมพูของเชิงมาทอตัวซิ่น ก็จะมีความโดดเด่นเงางามนะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ทุกผืนค่ะ วันนี้เรามีนำเสนอนำเสนออยู่สามผืนสามสี สามสีนะคะ ผืนสุดท้ายเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ จะใกล้เคียงกับสีทอง แต่ว่าเขาจะออกเฉด แนวน้ำตาลมากกว่านะคะ แนวน้ำตาลทองมากกว่า เพราะว่าเชิงเขาจะเป็น น้ำตาลทองเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทองเลย สีก็จะมาประมาณเฉดๆประมาณนี้ นะคะ แต่ความเงางามเหมือนกันทุกผืนเลยนะคะ ความเงางาม นะคะ สีน้ำตาลทอง ตัวซิ่นเขาสวยงามของเขาอยู่แล้วนะคะ เฉดสี มีความอลังการ มีความหรูนะคะ มีความเป็นโบราณ มีความเป็นซิ่นสุโขทัยนะคะ ทอยกดอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีงานด้นเอวซิ่น เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยเลยนะคะ เราต้องทำประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลทอง จะมีความ เข้มกว่าสีทองนะคะ จะมีความเข้มกว่าสีทองนะคะ เขาจะเงางามสวยนะคะ ของจริงอ่ะสวยมากได้สัมผัสแล้วนะคะ ถ้าเรายิ่งออกไปอยู่นอกร้านที่เป็นแสงแสงแดดแสงอะไรเนี่ย ความเงาของตัวซิ่นจะชัดเจนมากเลยนะคะ ความเงาของตัวซิ่นจะชัดเจนมากเลย สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของเราจริงๆเลยนะคะ ก็สามผืนนะคะ สนใจก็ติดต่อกันมาหรือว่าชมเพิ่มเติมที่หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ คลิปนี้เราก็ จัดทำรีวิวแทบทุกวันนะคะ เราจะนำเสนอแทบทุกวัน เว้น บางวันที่เรามีธุระหรือติดธุระเราก็จะเว้นไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแล้วก็ทางร้านด้วยนะคะ แม่ค้าจะได้มีกำลังใจหาซิ่นสวยๆในร้านมาให้ชมมารีวิวให้ชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ